เอาไงไงกินข้าวอิ่มแล้ว
สัตว์มันมาหมด
ป้านี่บ้าหรือเปล่าให้ผมปีนลูกว่าเนี่ย
มันไง เริ่มมีพลังกันแล้วสิเนี่ยกินข้าวอิ่มมาเนี่ย
ฮะป้า ป้านี่บ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เออเออ
จะให้ผมปีนลูกว่า
เฮ้ย
อ้าว
ฮะ
เดี๋ยวคนก็มายิงมึง
ป้านี่บ้าหรือเปล่า
เอออ้าวอ้าว
ฮะ
เจ๊ดูมันพูดนะ
เออ มันพูดถึงอะไรอ่ะป้า
จะให้ผมจะให้ผมไปปีนลูกว่านี่บ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เออ
แล้วมันเป็นใครมาพูดภาษาเหี้ยๆอย่างเงี้ย
งั้นป้าก็ไปปีนเองไป
ป้าถ้าป้าจะกินป้าก็ต้องปีนขึ้นเอง
แต่ป้าก็ไปปีนเอง
เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยวมากันเลย
เออ
จะให้ผมไปปีนลูกว่าป้าบ้าหรือเปล่าเนี่ย
โอ้กูกู
นั่น
ฮะ
บอกกับมึงเหรอ
เออ
จะให้ผมไปปีนลูกว่าป้าบ้าหรือเปล่า
มึง แล้วมึงจะ ปีนบ้านกูทำเหี้ยอะไรไรสัตว์
ไอ้ป้าป้าบ้าหรือเปล่าวะ
ไม่บ้าอะไรเหี้ย
ไม่บ้าแล้วป้าเป็นอะไรแล้ว
โอ้เจ๊ดูมันถาม
เออ
ฮะ
นะ
เออ
จะให้ผมปีนลูกว่านี่ป้าบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ป้าตอบหลานนี่ เมื่อกี้เห็นอามบอกว่าป้าจะกินลูกว่าโอ้โหมันมันต้องปีนขึ้นเองนะป้า
จะให้ผมไปปีนลูกว่าบ้าหรือเปล่า
เออมึงแต่งเรื่องไปเดี๋ยวคนก็มาฆ่ามึงโดย
ฮะป้า
เออ
จะให้ผมไปปีนจะให้ผมไปปีนลูกว่าบ้าหรือเปล่าเนี่ย
อัตโนมัติ เออพูดไปเถอะไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
เออเออเออ
จะบอกว่าจะให้ผมไปสอยมะม่วงเนี่ยดูดิ
อ้าว
โอ
เจ๊หนู
อุ้ย
้
ยังไม่ได้พูดอะไรกับมัน
มะม่วง เหรอ
จะให้
เลย
ป้ามะม่วงสอยไม่ได้มันต้องอาจารย์หมอต้องสั่งก่อนเราไป
ผมไปสอยมะม่วงก็ไปสอยเองดิ
เจ๊หนูก็ไม่ได้พูดสักคำหนึ่งนะไอ้นาย
เด็ดลูกละห้าร้อยนะ
อะไรของป้าเนี่ยฮะ
เหี้ย เดี๋ยวมึงโดนแน่เลยพี่โนตจะมา
เออ มะม่วงลูก
ลูกว่าไม่
ถึงแล้ว
ละห้าร้อยนะ
พอจะให้ผมไปปีนต้นมะม่วงอีกเหรอ
เราไปเด็ดมั่วอาจารย์หมอเล่นลูกละห้า
ฮะป้า
เจ๊หนูไปสั่งมาเหรอให้ไปไปไปปีนอย่างนั้นปีนอย่างเงี้ย
ร้อย อ้าว
ไปสอยต้นมะม่วงป้าบอกเนี้ย
โอ้
อ้าวอ้าว
ไปเด็ดมะม่วงมากินน่ะ
ย ปากหมา
อ้าว
ทำไมไม่ไปปีนเอาเองล่ะ
ไอสัตว์
เอออ้าวอย่าด่าหลานดิไม่เอาอย่าด่า
ทำไมไม่ไปปีนเอาเองเล่าใช้ผมทำไมเนี่ย
เฮ้ยเจ๊มึงไม่ใช่คนเลยนะ
ฮะ
อ้าวมันไม่แล้วมันเป็นอะไรอ่ะไม่ใช่คน
ผมไปปีนลูกว่าทำไม
เห็นไหมล่ะมันแต่งนู่นแต่งนี่
ไปปีนเองไป
เออ
ฮ
เออ
เดี๋ยวพี่โนดมา
ะ
เออ
ยิงมึง
กินข้าวอิ่มแล้วมีแรงแล้วเมื่อกี้ยังหงอยหงอยอยู่
ไปปีนเองเลยนะ ไม่ต้องมาใช้ผมนะ
อ้าวแล้วป้าใช้หลานเหรอ
ผมไม่ได้ขี้ข้านะ
เจ๊มันมีสักปากนึงนะไอ้นี่แต่งเรื่องนะ
ไอ้ นี่ไปเอาฟันทองมาขายไป
อืม
มึงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตายนะ
เออ
แล้วก็เอาเงินให้ผมไปปีนลูกว่าให้เลยอ่ะ
เออ
เอ
เออเออ
เอาไหมล่ะ
อ
เออ
ปีนลูกว่าให้เลยนะเอาเปล่า
กูไม่ได้พูดเลยสักคำนึงนะพระสงฆ์เขาพูดอย่างนี้นะ
เออเออ
ต้องมีค่าด้วยนะต้องต้องมีตังค์นะต้องมีตังค์ด้วยนะต้องมีตังค์นะใช่เขาจะกินลูกว่าให้ผมไป
เอาไง ไม่ไม่ยายเขาจะกินลูกว่าเหรอน้องอาม อ่า
เจ๊หนูไม่เคยคิดอยากจะ
ปีนไง
อ้าว
กินอะไรเลยนะไอ้แต่ง
เออ
อ้าว
เรื่อง
เอามาเลยค่ารถให้ผมไปปีนลูกว่าน่ะ
มึงก็ไปปีนให้ตายเลยดิ
เออ
ให้ผมไปปีนต้นลูกว่าน่ะ
ผม
เดี๋ยวพี่โนดกูก็มา
เอามาเลยค่ารถเอามา
เอาลูกว่าไม่พอเอามะม่วงอีกมะม่วงเขากำลังออกอยู่
ใช่เอาม่วงพี่นกอะไรอ่ะ
เอามะม่วงมะม่วงก็ไม่ได
เดี๋ยวตำรวจ้มากันแล้ว
ป้า เพราะมะม่วงต้องขอ
หนูไม่ได้ใช้อะไรมันเลยนะ
ต้องขออาจารย์หมอก่อน
เออจะให้ผมไปสอยม่วงด้วยน่ะ
ไปไปเอามะม่วง
โอ้ยแต่งเรื่องไอ้เหี้ย
โอ้ย
มึงแต่งเรื่องเดี๋ยวมึงก็ตาย
อ้าว เอาเอาดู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 พี่แบมเขาหลับอยู่เขาตื่นเลยเนี่ยป้านั่นเขาตื่นเลยเนี่ย
จะให้ผมไปเก็บหัวอีเฮ้ยด้วยน่ะ ดูสิ เขาบอกว่าจะให้ผมไปไปไปเก็บลูก
เอาอะไร
เจ๊มันแต่งเรื่องหมดเลยนะ
เรียกเรียกอะไรมะม่วงเก็บ
ไม่ใช่ไปเก็บหัวอีเฮ้ยที่สวนของคุณหมอปลา
น่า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 
หัวหัวอะไรนะ
หัวอีเฮ้ย
เป็นยังไงว่าหัวเฮ้ย
โอ้ยเห็นไหมมันแต่งเรื่องอย่างนี้ แต่งเรื่องไหน
จะให้ผม
พี่โนกูจะมายิงมึงอ่ะ
จะให้ผมไปเก็บหัวอีเฮ้ย
เป็นเป็นเป็นไงป้าหัวเฮ้ยไม่ไม่
ที่สวนที่สวนผักของคุณหมอปลาน่ะ
มันมันเป็นยังไงอ่ะ
มึงแต่งเรื่องนะกูไม่ได้พูดอย่างนี้เลยไอ้
ป้าย่าไม่เคยเห็น เอาเอาไงอ่ะเอาไง
เนี่ย โอ้ย
เนี่ยเดี๋ยวคนก็ไม่ยิงมึงหมด พระสงฆ์สั่งเลยนะ รัตนาไม่ได้พูดอย่างนั้นนี่พูดอย่างนี้เดี๋ยวคนมาฆ่ามันตายหมด
ฮะ ควรออกเสียงดิ เออเขาจะไปรู้เนี่ย แตงโม เออให้ผมไปให้ผมไปเอาแตงไปไปลักแตงโมจากในบ้านมาให้ด้วยเนี่ยเออ
เฮ้ยแตงโมของอาจารย์หมอนะ ป้า
จะให้ผมไปขโมยแตงโมของคุณหมอปลามาอีกเนี่ย
แตงโมแตงไทยเขาปลูกอยู่
เจ๊ฟังมันนะมันแต่งเรื่องหมดเลย
ไปเก็บมั่วไม่ได้
กูงงมากเลยนะ
ป้าไปเก็บมั่วไม่ได้นะเดี๋ยวอาจารย์หมอรู้
อุ้ย ป้างงผมก็สะดุ้งเหมือนกันนะ
เนี่ย
เออเขาจะยิงมึงตายอ่ะ
น้องอาม อาจารย์หมอไม่อยู่ไปเคสเนี่ยมันจะไปเอาผลไม้ไม่ได้นะไม่รับอนุญาตมันขโมยไม่ได้นะ
ป้าก็ไปเอาเองเถอะ
เจ๊หนูไม่ได้ใช้มันเลยนะหนูไม่รู้เรื่องเลย
งั้นก็เอามาห้าร้อยอะถ้าให้ผมไปขโมยอะ
ก็อามบอกว่าป้าอยากกินน่ะ
นี่
ฮะ
ก็บอกป้าอยากกิน
เอามาห้าร้อยนะถ้าให้ผมไปขโมยอะรู้เปล่า
ป้าอาจารย์หมออยู่ไหมป้าไม่ขออาจารย์หมอล่ะ
ฮะ เอามาห้าร้อยเลยนะ
กูไม่ได้อยากนะไอ้เหี้ย
ก็ป้าบอกผมมา
เออ
ไอ้สัตว์
ป้าบอกผมเองนะเออโอ้โหย
เอออาจารย์หมอไม่อยู่ไปเอาแตงโมเขาไม่ได้แตงไทยเขากำลังออกอยู่
แต่งเรื่องกันไปนะเดี๋ยวตำรวจมาฟังเขารู้เรื่องหมด
โอ้โหป้าให้ไปขโมยไม่ได้นะ
ถ้าป้าจะไป
มะม่วงก็ออกเนี่ย
ถ้าป้าอยากกินหัวอีเฮยอ่ะป้าก็ไปเอาเองที่สวนคุณหมอปลาน่ะ
เออลูกว่าก็ออกต้องขออนุญาตก่อนนะป้านะก่อนไปเก็บนะอาจารย์หมอเล่นงานแย่เลยนะ
เอ้ยเจ๊ไม่ต้อง เออฟังกันไปอย่างนี้นะไม่ใช่เรื่องสมบูรณ์แบบ
เนี่ยก็น้องอาร์มบอกป้าอยากกินให้
แล้วเขาก็จะให้ผมไปขโมยแตงโมในบ้านนี้ด้วย
อ้าว
เอ้ยเดี๋ยว
นะ
เหรอ
พี่โนตกูมาก็ยิงมึงทันทีทันใด
ในบ้านของพี่ฟ้าด้วยน่ะ
อ้าว
เลย
ทำไมอย่างนั้นเล่า
เจ๊หนูไม่ได้แต่งเรื่องไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
แตงโมของพี่น้ำฟ้านะ
อ้าว
เฮ้ยมาแต่งเรื่องในบ้านกูมึงเป็นใครเนี่ย
อ้าว
จะให้ผมไปขโมยแตงโมโอ้ย
มึงเป็นใครเนี่ย
เป็นคนที่นี่ไง
คนต้นต
เออี
ผมเป็นผู้อาศัยที่นี่ไง
นน่ะ อย่างแต่งเรื่องนะพี่โนตกูมารู้เรื่องนะ
ตอนเมื่อเช้าเนี่ยเดี๋ยวก่อนป้าขอเคลียร์ก่อนเมื่อเช้าอาจารย์หมออยู่ไหมป้าไม่ขออาจารย์หมอล่ะ
แล้วป้าเป็นใครล่ะ
ขออะไรล่ะ
แตงโมแตงไทยมะม่วงแล้วก็ลูกว่าน่ะ
โอ้โหย ความคิดของฉันไม่มีอย่างเฮี้ยๆนี่เลย
เออ แล้วก็หัวอีเฮ้ยด้วย
โอ้โหอาจารย์หมอไม่อยู่ไปกล้าไปเก็บได้ไงอ่ะ
เออ กูเงียบแล้วเดี๋ยวพี่โนตมายิงมึงก็ตายโดยอัตโนมัติเลย
ถ้าป้าอยากกินป้าก็ไปเอาเองเสีย้
เอ ยกูไม่ได้พูดคำว่ากินกูนี่สมบูรณ์แบบนะมึงนะเฮ้ย
ป้าอยากกินเองนะ เฮ้ย
แต่งเรื่องนะ
ถ้าป้าอยากกินป้าก็ไปเอาเอง
เออ
กูไม่ได้พูดอะไรในบ้านช่วยๆอย่างเลย
นะ ป้าพูดเองนะป้าพูดเองนะ
เออ
ไอ้สัส
พูดว่าอะไรพูดว่าอะไรนะอ่ะ
ป้าพูดเองนะ
เอ้ยพูดเองนะพูดเองนะเดี๋ยวพระจะจัดสรรมึงยังไงรู้ไหม
เริ่มแรกคืออยากกินลูก
ว่าไง
เดี๋ยวก็
ว่า
เออแล้วไง
ตาย
แล้วก็ให้ผมไปปีนลูกว่า
เจ๊มันแต่งเรื่องนั้นเลย
เออแล้วก็
แล้วก็จะแล้วก็บอกว่าเอ้ย หนู
โอ้ยแต่งเรื่อง
หนูจะ
อืม
สารพัดชนิดพี่โนดรู้เรื่องหมดเลย
จะจะกินมะม่วงด้วยล่ะจะให้ผมไปปีนเอามะม่วงด้วย
อ้าว อ๋อเขารู้ว่าอาจารย์หมอไม่อยู่
เออใช่
ให้ไปเอาอุ้ยมันยากไม่กล้าเสี่ยงนะป้านะ
แล้วก็บอกว่าจะให้ผมนั่นน่ะ
เดี๋ยว
ไปไปที่สวนของลุงหมอปลาน่ะ
เจ๊มันแต่งเรื่องโดยอัตโนมัติเดี๋ยวมันก็ตายตรงนี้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 
เออ เออ เออเออเอาไงอ่ะ
จะให้ผมไปขโมยผักของคุณหมอปลามาน่ะ
เอาไม่ได้นะป้าต้องขออนุญาตก่อน
แต่งเรื่องนะไอ้เหี้ย
แล้วก็จะให้ผมไปขโมยแตงโมของพี่ฟ้ามากินด้วยนะ
เออมึงมึงพูดไปเลย
เอา ไม่ได้อาจารย์หมอเก็บมา
น่ะ
ตำรวจเขารู้แล้วนะเขาจะมา
ทำไมป้าไม่ขอก่อนไปล่ะ
เขามาเขาจะยิงมึงเลยเนี่ย
โอ้ยป้า
โอ้ย
ถ้าป้าจะให้ผมไป
โอ้ระวังระวังไอ้อามอามระวัง
นี่
มึงเออมันไส้
ระวัง
เล่นที
มึง
ป้าจะตีหลานทำไม
เผลอนะ
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
เล่า
เล่นเถอะเล่นทีเผลอนะ
เดี๋ยวเหอะ
เออเออ
เล่นทีเผลอนะ
อืมอืม
ไอ้แม่เย็ด
เผลอนะ
อืมอืม
เดี๋ยว
ได้
พี่โนตมาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ด่าหลานดิไม่เอา
เล่นทีเผลอนะ
มึงมาแต่งเรื่องอะไรบ้านกูอย่างนี้
ก็ป้าน่ะให้ผมไปขโมย
เออ
โอ้เจ๊หนูไม่ได้พูดคำว่าขโมยอะไรในบ้านกูเลยนะ
อ่ะ
อ้าว
ไอ้ห้าร้อยเลยถ้าป้าจะให้ผมไปขโมยอ่ะ
เจ๊ เออพระสงฆ์ก็จะยิงมึงเนี่ยเขาเรียกตัวไปกันหมดแล้ว
อุ้ย
ป้าทุกที่มีมีกล้องหมดทุกจุดนะป้าทำเป็นเล่นไม่ได้น้องอาม
เฮ้อเอาเหอะหนูทำเป็นจริงแล้วรัตนาห่อเลเนี่ย
น้องถ้าน้องอามไปหยิบเนี่ยอาจารย์หมอต้องเห็นในกล้องเลยแหละ
เฮ้อ
ขโมยไม่ได้นะป้ามันต้องขอก่อน
เห็นกล้องคนอื่นนะนะเขาจะยิงกันเลยเขาพูดอย่างนี้เลย
มันมีกล้องวงจรปิดนะ
น้องอามเครียดเลยเนี่ยบอกว่าป้าสั่งให้ไปเอา
เออผมนี่เครียดเลยเนี่ยเนี่ย
เครียดเลยใช่ไหมลูก
เฮ้ย
เนี่ย
หน้ามึงอะกูไม่รู้จักเลย
เครียดจนปวดหัวเลยเนี่ย
เดี๋ยวพระสงฆ์พระสงฆ์เขาก็พูดกับคนบ้านใต้
ดูสิ เครียดจนปวดหัวเลยเนี่ย
หมดแล้วก็จะยิงไอ้นี่
อืม
โอ้ยได้ผมไปขโมยลูกว่า
โอ้เจ๊มันแต่งเรื่องนะ
มะม่วงแตงโมส้มโอ
เหรออ้าว
แล้วก็หวยเฮ้ยด้วยอ่ะ
โอ้ยแต่งเรื่อง
แล้วเป็นยังไงว่าหวยเฮ้ยอยากเห็นนั่นมันเป็นยังไงวะเนี่ย
เออ
หวยเฮ้ยหน้ามันนะหวย
อยากรู้ยังไงหวยเฮ้ยเป็นยังไงเนี่ย
อ่า
อะ
โอ้ย
เดี๋ยวพี่โนดมา
รู้จักหวยเฮ้ยไหม หวยเฮ้ย
อะไร
มันคืออะไรหวยเฮ้ยอ่ะ
เนี่ย เนี่ยจะให้ผมเนี่ยผมไปขโมยแตงโมให้แล้วเนี่ย
อ้าวอ้าว
ห้าร้อยนะหรือเปล่า
เออเอาไงป้า
เนี่ย
มึงมาคิดเงินกับกูไปเลยกูไม่เอามึงหรอก
เนี่ยผมไปขโมยมาให้แล้วนะถ้าป้าอยากกินป้าก็บอกเองอะเอาไปเลย
อ่าเออ ป้าเดี๋ยวมันแตก
เฮ้ยเฮ้ย
เกือบแล้ว เดี๋ยวพี่โนดกูมาเดี๋ยวพี่โนดกู
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องกินกันหรอก เดี๋ยว
ป้า
มา
เออ
ถ้าป้าอยากกินป้าก็บอกเองนะ
กูไม่ต้องมาไม่ต้อง
เออ
เนี่ยน่ะ
มาพูดกับกูนะ
เนี่ยป้าบอกเองเลยนะเอา
เออ
เดี๋ยวพี่โนดมาแล้วถือปืนมาหมด
เอาป้าบอกเองอ่ะ
ป้าน้องมันยังน้อยอยู่มันปอกไม่ได้ป้าก็ปอกให้น้องกินสิ
เอาป้าบอกเองเอา ผมไปขโมยมาให้แล้วนะ
แม่เย็ด
เออ
โอ้โหย
อืม
ดากระแดกเอง
มึง โดนแน่เลย
ผมอุตส่าห์ไปขโมยมาให้แล้วนะ
เราเครียดเลย
มึงพูดภาษาอะไรเนี่ย
เนี่ย ถ้าป้าอยากกินป้า
เออ
พระสงฆ์ยังบอกกูเลยไอ้นี่เนี่ย
ถ้าป้าอยากกินป้าก็บอกเองนะ
เฮ้ยได้เหี้ย
ถ้าป้าอยากกินป้าไปบอกเองนะ
เจ๊ไม่ใช่ความจริงเลยนะ
เออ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 เอาไง
เอาป้าบอกกินเลยเอาเอา
เฮ้ยไปเออมึงไม่ต้องมาปอบ
เอาไง
ไม่
บ้านกูหรอกไอ้หน้า
เออ
ป้าบอกกินเอา
ส้นตีน
เออเอา
เอาเนี่ย
ไอ้เดี๋ยวไอ้อามเดี๋ยวก็ไม่ต้องกินหรอกเดี๋ยวไม่ต้องได้กินอดกินแน่
เดี๋ยวว่าอดแดก มึงไอ้หน้าเหี้ยเดี๋ยวกูจะเอานี่แทงหน้ามึงเลยนะ
เออเออเออเอาช้อน
ป้า
ป้าพูดเบาๆป้า
ออกอันตราย
ป้า
ก็ผ่าปากเอา
จะให้
อ่ะอันตราย
ให้บอกกินเหรอ
เดี๋ยวพี่โนดมาเดี๋ยวนี้แหละ
เนี่ยป้าถ้าป้าอยากกินป้าก็
โอ้ยพี่โนดก็ทนไม่ไหวเลยก็คุยกับตำรวจเลย
บอกเองนะผมไม่บอกให้นะ ถ้าจะให้
ไม่
หิ้ว
ผม
ต้องมาปอก
ถ้าจะให้ผมบอกให้ห้าร้อยนะ
เออเออ
เออตีนเนี่ย
ผมไม่เอาตีน
เออ
เจ๊นะมันไม่ใช่มนุษย์บ้านหนูเลย
เหรออ่ะแล้วเป็นมนุษย์บ้านไหนอ่ะ
เฮ้ยเป็นบ้านใครกูไม่รู้จักเลย
ผมจะเอาตังค์ห้าร้อยเนี่ยอุตส่าห์ไปขโมยมาให้แล้วเนี่ย
เออ
เอาเดี๋ยวกูจะให้กูจะแทงหน้ามึงเลย
แตงโมอ่ะ เอามาเลยให้ตังค์ก่อนค่อยแทงหน้า
ไอ้สัตว์
อ่า
พอป้าแทงหน้าผมฟ้องตำรวจเลยนะ
ไม่เอาไม่ด่าหลานดิป้าจะด่าหลานทำไมอ่ะ
เออไปฟ้องเลย เขาเขาจะจับมึงกันหมดเลย
มา ผมก็อยากกินเหมือนกันเนี่ยไปขโมยมาเนี่ย
น้องอาก็ไม่กล้าเสี่ยงอ่ะโอ้โหผลไม้ร้านหมอใครจะกล้าเสี่ยงก็นั่งดีนั่งดี
เออ
ป้านั่งดีเรียบร้อย
เป็นผลไม้พิเศษด้วยนะเนี่ยเป็นแตงโม
นั่งเรียบร้อย อืมอืม
เจ๊นะ
พิเศษด้วยนะ
เจ๊จุกเจ๊วัฒนาคุยกับตำรวจแล้วมากับตำรวจ
น้องอาไม่กล้าไปเอาหรอกผลไม้อ่ะ
กินแล้วใครผีเข้าจะออกเลยเนี่ยแตงโมเนี่ย
มากับตำรวจเยอะเลย
เออไปเก็บได้ไงอาจารย์หมอไม่สั่งอาไม่กล้าไปเก็บหรอกป้า
เนี่ยแตงโมเนี่ยถ้าใครกินปุ๊บเนี่ย
ว่าไง
ถ้าใครมีผีอยู่ในตัวเนี่ยผีมันจะมันจะร้องเลยอ่ะ
เอาเหรอ
มันจะร้องกรี๊ดเลยถ้าใครกินเข้าไปอ่ะถ้าในตัวมีผีอ่ะนะแต่
เหรอ เอาจริงอ่ะ
ก็ร้อง
น้ำแตงโมเนี่ย
มึงแต่งเรื่องก็ร้องพวกมึงแหละ
มันพิเศษเลยนะ
เออ
อ่ะป้าลองกินไหม
เออ
เฮ้ยเหี้ย
ฮะ ถ้าป้าร้องมันคือผีเข้านะถ้าป้าร้องอ่ะ
เออพี่โนดกูมาแล้ว
เออ
เนี่ย
ชุด
เอาเอา
แตงโมพิเศษเนี่ยเนี่ยแตงโมเนี่ย
หนึ่ง เดี๋ยวยิงกันหน้าดูเลยเนี่ย
สับไปขโมยมาเนี่ย
พระสงฆ์จัดการ
โอ้ย
ความเป็นจริงยังไงยังไงบ้านใต้พูดกันเลย
อ่ะป้าขอให้ผมหน่อยถ้าป้าอยากกินอ่ะถ้าป้าอยากกินด้วยอ่ะ
ไม่มึงต้องมาพูดนะไอ้นาเฮีย
ผมก็อยากลองเหมือนกันนะว่าป้าจะมี
ไอ้นาเฮีย
ว่าป้าจะมีผีอยู่ในตัวหรือเปล่า
ไม่เอาป้าไม่ด่าหลาน
สัตว์
ฮะ
ดิ
ทำไมป้าถึงด่าเก่งงี้คนมีผีอยู่
เออด่าสิ
เออ
ในตัวแน่นอนเลย
ป้าอย่าด่าดิป้า
ปากอยู่ไม่สุขเลยนะ
อืม
คงจะไม่ผีปากจัดอยู่อย่างนี้เลย
เอาเหอะ
<laughs> ผีปากจัด
ฮะ
พระรู้เรื่องนะ
คงจะไม่ผีปากจัดอยู่อย่างนี้เลยนะเนี่ยนะ
นี่แหละมึงก็จะตายเร็วนะพระจับ
เออเออเอา
ถึงได้ด่าเก่งอย่างนี้
เข้าไปในตีนเลย
โอ้ผีปากจัดเหรอ
เดี๋ยว
คงจะไม่
เอาตายแล้ว
มาแล้วพี่โนด
ผีปากจัดอยู่อย่างนี้เลย
น้องอามเช้าเช้าก็ปัด
ต้องให้กินแตงโมเนี่ย
ยายก็ปัดหลังตลอดเลย
เจ๊มันพูดอยู่ไม่สุขเลยนะ
เหรอเออผีปากจัดด้วยเหรอ
มันต้องมีผีปากจัดอยู่เนี่ยเลย
เห็นไหมล่ะมันว่าเราแต่ละอย่างพระก็รู้นั่นสันดาน
ต้องกินแตงโม
เออ
เหี้ยๆเนี่ย
ของคุณหมอปลาแล้วเนี่ยผีปากจัดอะ
เออ ผีปากจัด เฮ้ยเช้าเช้าก็ปัดหลังอยู่เรื่อยนะผีไม่ออกอีกเหรอ
ไม่ออกต้องกินแตงโมนี่
เอา
เนี่ยแตงโมพิเศษมากเลย
มึงจะมาพูดภาษาเหี้ยๆอย่างนี้ได้ไงล่ะ
เนี่ยถ้าป้ามี
เออ
เดี๋ยวมากันเต็มเลยพี่โนดพี่ดนัย
ถ้าป้ามี
อืม
พี่ศักนินนะ
ผีปากจัดอยู่ในตัวนะป้าจะร้องกรี๊ดเลยแหละ
กูไม่ร้องหรอกมึงอะจะร้องเลย
อืม
แล้ว
นะ
เออเออ
ป้าก็จะได้เลิกด่าที
เขาจะมายิงมึงกันทั้งนั้น
แน่ เอาป้าอะ
กูไม่ใช่คนชั่วเลยนะ
บอกให้หน่อยผมก็อยากกินเหมือนกันเนี่ย
กูไม่บอกให้มึงทำเหี้ยอะไรหรอก
เนี่ยผมอยากรู้ว่า
เดี๋ยวมากันเต็มเลยจี้ใส่ลุง
ผมอยากรู้ว่าป้ามีผีปากจัดอยู่ในตัวหรือเปล่า
อืม เอาป้าไม่ทำหลานดิป้าตีหลานจังเลยอ่ะ
โอ้ยเจมันพูดอยู่ไม่สุขเลยนะ
อะไรอ่ะ
อย่าไปตีหลานดิไม่เอา
ก็ป้าด่าเก่งอะอยากรู้ว่าป้ามีผีปากจัดหรือเปล่า
เออเดี๋ยวพี่โนดมาพี่ดนัยมาความเป็นจริงมากันหมด
ว่าผมอยากรู้เนี่ยว่าป้ามีผีปากจัดหรือเปล่าเนี่ยฮะ
มึงพูดปากจัดแล้วมึงปากควายไหมล่ะ
อ่ะแล้วทำไมป้าด่าเก่งอย่างเงี้ยมันเหนือธรรมชาติเหลือเกินนะ
ก็มึงไม่ใช่คนจริงในบ้านกูเลยอ่ะ
เออ
ว่าป้าด่าเก่งขนาดนี้มันเหนือธรรมชาตินะ
เอ้ย ก็นี่แหละพระให้ด่าล่ะ
เออเออเออ
ป้าคงมีผีปากจัดอยู่นี่แน่เลยอ่ะ
อืม
มึงพูดอย่างนี้นะพระก็รู้เรื่องนะ
ผมให้กินแตงโมพิเศษของของคุณหมอปลา
ชีวิตจริงใครเป็นยังไงในบ้านนี้นะ
อืม
เนี่ยป้า
เขารู้เรื่องจริงกันหมดเลย
น่าหลานอยากกินแตงโมอ่ะ
ไม่สนใจหรอก
บอกให้ไหม
ไม่สนใจ
อ่ะเดี๋ยวบอกให้
เดี๋ยวมาเต็มเลยพี่ศักนินเจรดาเจ้าวัฒนาดานในมโนด
เออเออ
ป้าเดี๋ยวบอกให้อ่ะอ่ะป้า
อ่ะเออเร็วเร็วเร็วหลานหลานปอกให้แล้วอ่ะ
ไม่ต้องมาบอกให้กู
อ่ะบอกให้บอกให้อ่ะ
กูไม่แดกกับมึงหรอก ไอ้แม่เย็ด
อ่ะป้าเอา
เออ
เอาเนี่ย
เอาหลานปอกให้ละ
เอาโอเคแล้วเนี่ย
อ่ะ
นี่นี่จะสับหน้า
ไม่
ถ้าป้า
เลย
เอา
มีผีปากจัดอยู่ตัวนะ
หลานอุตส่าห์ทำให้ยังไม่เอาล่ะ
ไม่เอา
เออ
อันนี้อ่ะ
เดี๋ยวพระสงฆ์จะให้คุณ
ไม่เอา เออเขาไม่กินไหมเขาไม่ง้อเขาไม่ง้อเขาไม่กิน
บ้านใต้ถือ ถือปืนมากันหมดเนี่ย
เอาเนี่ยอ่ะ เอาป้า
เอาไม่กินแล้วป้าให้หลานไปเอาทำไมไปขโมยบอกให้ขโมยดูดิ
ป้าอ่ะ
โอ้
ใช่
เอาเนี่ย
ตายไม่ได้บอกมาเลยมันดำเนินเรื่องแถบเลย
โอ้ย
ถ้าเขาจับได้ต้องเสียเป็นพันนั่นน่ะ
มึงนะ
เอาแล้วเนี่ยอาจารย์หมอจะรู้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนินมาหมด
เออ เนี่ยผมคงไม่มีผีตัวหรอกเนี่ย
เราติดป้ายไว้อะถ้าจับได้ ปรับหนึ่งพันบาท
เอาแล้วป้าทำไงอ่ะ
อืม
นี่แหละอีกคนลังเลพูดอย่างนี้เดี๋ยว
เนี่ยป้า
อ้าวลังเลอะไรมันพูดจริงจังนะ
ไอ้คนลังเล
ผมไม่มีผีอยู่ในตัวนะเนี่ยผมกินแล้วเนี่ย
เจ๊อย่าไปเชื่อนะไม่ใช่เรื่องจริงเลยไอ้พวกเนี้ย
จ้าจ้า
เอาป้าลองกินดิ
ใช่ใช่
กูรัตนาหอเลยเป็นคนจริงจังในชีวิต
ป้ามีผีปากจัดอยู่ในตัวหรือเปล่าเนี่ยเอา
โอ้โห โห จริงจังในชีวิตด้วย
มึงไงหน้าด้านนี้เดี๋ยวพระก็
เอาป้า
อ่ะอ่ะหลานป้อนให้อ่ะหลานป้อนให้
ดำเนินการมาเกณฑ์
ไม่กิน
กินก่อนอ่ะนิดเดียวอ่ะ
หลานป้อนให้
มาสิมามา
กินก่อนกินก่อน
ไม่เอาไม่เอา
มา
กินก่อนต้องกินก่อน
มึงตายแน่เลยนะที่
เออเออเออ
กินก่อนกินก่อนอ้าปาก
โนจะมาถึงนะ
เดี๋ยวเร็วหลานป้อนให้
อ้าปาก อ้าปากเลยอ้าปากนิดเดียวนิดเดียวเองโอ้โหย
ไม่กินไม่กิน
ต้องมานิดเดียวนิดเดียวนะ
เออเขาไม่กินเขาไม่กิน
แค่นิดเดียวเองอะ
เออ
อีสัตว์
แต่กลัวป้ามีผีปากจัดอยู่ตัวหรือเปล่า
ไม่เอาป้าด่าจังเลยอ่ะด่าหลานทำไมอ่ะ
อ่ะนิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ย พระสงฆ์เนี่ยนะเขาพูดเลยนะ
นิดเดียว กิน
เอาเร็ว
ไอ้ไอ้ไอ้
หน่อยกินหน่อย
กินหน่อย
ธรรมชาติมันมาบ้านนี้อ่ะ
แต่กลัวป้ามีผีปากจัดอยู่ตัวหรือเปล่า กินหน่อยนิดเดียวเอง
โอ้ยถ้ามึงมาพูดอย่างนี้นะมึงหน้าหมาไม่ใช่คนวัดกูนะ
เออเออ
เอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนะ
เออเออเออเอาเอา
นี่มากันเต็มแล้ว
นิดเดียวนะ
เออเออเออ
กินหน่อยก้ากินหน่อย
พี่โนดมา
เออเออเออแหมดูนั่งแบบคุณนายด้วยนะ
ป้ากินหน่อย กินหน่อย กินหน่อย
อืม อืม
อ่ะกินหน่อยนะ
มึงทำไง
กินหน่อยนะ กินหน่อยนะ
ไม่ได้นะ
กินหน่อยกินหน่อยกินหน่อย
ไอ้สัตว์
ป้าก็ช่วยหน่อยดิ